สวัสดีครับผมชายสามารถวันนี้เราจะมาฟังน้องเจมส์ร้องเพลงกันนะครับ เจมส์
ครับสวัสดีครับผมน้องเจมส์นะครับ บ้านอยู่น้ำขุมอำเภอศรีนครจังหวัดสุโขทัยครับผมมารักษาตัวที่บ้านหมอปลาหมอน้ำฟ้าครับ หมอปลาหมอน้ำฟ้าแล้วก็พี่ตุ๊กติ๊กใจดีมากครับผมมีความสุขมากครับที่มาอยู่ที่นี่ ได้มารักษาตัวที่นี่ขอบคุณหมอปลาหมอน้ำฟ้าจริงๆครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ มาฟังแล้วเดี๋ยวชายสามารถจะมาฟังน้องเจมส์ฟังเพลงกันนะครับวันนี้น้องเจมส์จะฟังเพลงอะไรครับ
พิษรักพิษณุโลกครับ
มาให้ชายสามารถฟังหน่อยครับ
พี่จอดแพคอยแม่สาวน้อยในตาสีโศกริมฝั่งน้ำเมืองพิษณุโลกโชคไม่ช่วยคนสวยไม่ มา ฝนตกพรำพรำหนาวไอ้น้ำจากเหนือไหลบ่า แอบอิงซบผักตบชวาเสียงกรุยพลิ้วมาจากลำน้ำยม สวรรค์คงสาบ บาปคงซ้ำเคราะห์กรรม ของพี่ พี่คอยน้องจนถึง ตีสี่ ไม่เห็นมีสาวในตาคม ฝนตกจนซาเจ้าไม่มาช้ำเหลือจะคม น้ำตาข้าหลังลงวังน้ำยม หนาวฝนหนาวรมใต้ร่มทองกว้าง ชะแงเกอชะเง้อคอยชะมอย มองโอ้ น้อง คิดถึงพี่บ้างหรือเปล่า โอ้ ละนะ ไม่เจอแม้แต่เพียงเงา ไม่อยากจะแบกรัก เรา กลับไปให้เขา นินทา หลวงพ่อช่วยที เถิดพ่อสีพุทธชินราชช่วยดลใจ เป็นใหญ่สวัสดส่งเนื้อเย็นมาเป็นขวัญ ตา หนาวเหน็บเจ็บใจ คืนรอไปรักไม่คอยท่า อยากกูร้องให้ก้องโลกาให้เขารู้ว่าแก้วตา หลอก ลวง
ครับแม่เพราะมากครับแม่แต่ผมได้ข่าวมาว่าน้องเจมมีน้องสาวใช่ไหมครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับ
น้องสาวชื่ออะไรครับ
ชื่อกิ๊กจานิสตาครับ
อ่าแล้วน้องเขาอยู่ที่บ้านใช่ไหมครับ
อยู่ที่สุโขทัยอยู่ที่น้ำขุ่น
อยู่ที่สุโขทัย
อยู่ศรีนครบ้านไกลครับมาไกล
อ่า ไหนแล้วคุยกับน้องเขาได้ไหมครับ
ได้ครับ
แล้ว
ฮัลโหลกิ๊กได้ยินไหม อ้าว
ค่ะได้ยินค่ะ
อ่า น้องกิ๊กช่วยร้องเพลงให้พี่
ค่ะ
ได้หน่อยได้ไหมเพลงอะไรก็ได้ครับแต่เสียงสวยๆหวานๆหน่อยนะ
ต้องชูใกล้ๆ
เอา เพลงอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ
เพลงอะไรก็ได้ครับ
ค่ะเพลงรักที่คิดถึงแล้วกันค่ะ
อ่า
ถ้าพูดนะคะ
ร้องเพลงให้ชายสามารถฟังนะครับ
ค่ะ
ครับ ร้องเลย
ฝากรัก ลมพามาหา พี่ ถ้าเป็นรอมาเป็นปี โอ้ไม้ผีแก้มสาวข้าวลุย อย่าลืมสัญญา ที่ บอกว่ารักน้องแก้มตุย แม้มีสาวใดมาคุย บอกดีๆว่ามี แฟนแล้ว ฝากรัก ลงพามาหา พี่ จากใจ เดียวดวงนี้คิดถึงพี่ตลอดเวลา กาย ใจคิดแนบสนิทฟังแน่นแฟนจ๋า อย่า อยู่ไกลตา รอไม่ห่วงหา ฝากเสียง เพลงซึ้งมาถึงพี่ จากใจ เดียวดวงนี้ จำเนื้อไม่ได้แล้วค่ะ ร้องเลยแค่ท่อน
ก็แค่นี้ก็ขอบคุณมากครับแม่ แม่ น้องเสียงดีเหมือนเจมส์เลยน้องเจมส์เลยเหมือนกันเลย
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณทุกคนนะคะ
ครับขอบคุณครับแม่
ขอบคุณครับ
ช่วยฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับครับแค่นี้ครับ
ครับขอบคุณมากครับ